หาแม่ มาหาแม่หาแม่เร็วนี่ทางนี้ จ๊ะเอ๋ เด็กน้อยเริ่มมีเสียงแล้วเหรอลูก โอ้มีเสียงแล้ว เสียงเริ่มออกแล้วเหรอคะโอ้เสียงเริ่มออกแล้วลูกโอ้น่ะ เริ่มมีเสียงแล้วนะคะ มีเสียงแล้ว ตาดีขึ้นมากเลยนะคะตาน้องดีขึ้นมากๆเลยนะ ตาไม่มีขี้ตาเยอะๆแล้วนะคะแต่ยังมีหวัดอยู่นะคะ อยู่ข้างนอกสงสารแม่มาแอบดูอยู่เรื่อยเลย สงสารมากๆเลยเขาก็แอบดูพี่ๆในบ้านนะคะเขาคงสงสัยว่าพี่ๆเขาทำอะไรกันอยู่ในบ้านนะ ทำไมหนูไม่ได้เข้าไปนะใช่ไหมลูก ใช่ไหม ทำไมหนูไม่ได้เข้าไปนะ ติ้ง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 เดี๋ยวแม่ใส่ปลอกคอให้นะคะ แม่ใส่ปลอกคอให้หนูนะ นี่มีปลอกคอด้วยมีปลอกคอสีเหลือง ปลอกคอสีเหลืองเดี๋ยวแม่ใส่ให้นะคะ นี่ไง ปลอกคอสีเหลือง สัญลักษณ์ว่าหนูมีเจ้าของแล้ว <laughs> หนูเป็นแมวมีเจ้าของแล้ว เอ๊ หนูสวยไหมคะหนูสวยขึ้น สวยขึ้นไหมคะ เสียงมีแล้วนะคะน้องมีเสียง น้องกินได้กินเก่งขับถ่ายได้ปกติพุงน้องก็เริ่มอ่อนลงแล้วนะคะ พุงน้องเริ่มอ่อนลงแล้วนะคะเนี่ย เนี่ย เนี่ยค่ะพุงเริ่มอ่อนลงไม่แข็งเหมือนตอนแรกๆแล้วนะคะแล้วก็เริ่มลดลงบ้างแล้วนะคะ หนูคนเก่งโอ้เสียงเริ่มมาแล้ว เสียงเริ่มมาแล้วอืม อืม เนี่ยสวยจังเลยนี่ลูก สวยจังเลย ปลายข้าวน้อย อ่า คนเก่ง หันหน้าหันหน้ามาหันหน้ามา <laughs> หันหน้ามาโชว์ความสวยหน่อยลูกสวยจริงๆเลยเนี่ย สวยมากๆเลย ใส่ปลอกคอสีเหลืองด้วยนะ อ่ะลองเดินสิลองเดินสิ เดินดูสิเห็นไหมพุงลดลงแล้ว แม่หาแม่หาแม่ มาหาแม่หาแม่เร็วนี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ หาแม่หากรงเหรอลูกเข้ากรงไปไป อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เข้าบ้านหนูนะ นี่ <laughs> อึ๊บ ไปเข้าบ้านหนูนะ เข้าบ้านหนูนะ เข้าบ้านนะคะ อึ๊บ เข้าบ้านก่อนนะคะ อึ๊บอืม